สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผม มีไอเดียมานำเสนอนะครับ พอดีมีเครื่องรีดเหล็กตัวเก่าครับ เมื่อก่อนตรงนี้เป็น เครื่องหมุนมือนะครับ ทีนี้ผมดัดแปลงมาเป็นรอกไฟฟ้านะครับ ทีนี้ เอามาต่อยอด จากเครื่องรีดเหล็ก มาเป็นเครื่องรีดสายทองแดงครับ เพื่อจะเอาทองแดง เนี่ยออกจากเปลือกนะครับ เดี๋ยวเรามาลองสาธิตดูนะครับ อันนี้ที่สาธิตผมจะใช้เป็นสาย VAF นะครับ เป็นสาย2ชั้น ลองรีดดูนะครับ ตรงนี้ต้องระวังมือหน่อยนะครับ เพราะว่าไม่ได้ทำกาด ป้องกันนะครับ อาจจะหนีบมือได้นะครับ เห็นไหมครับ สายมันจะแตกหลุดลุ่ยเลยนะครับ แล้วก็แกะทองแดงออกมาได้ง่ายครับ ไม่ต้องเผานะครับ ช่วยลดสภาวะโลกร้อนได้นะครับ แกะออกง่ายมาก แต่ถ้า หลุดไม่หมดก็ซ้ำอีกได้นะครับ มันจะปอกง่ายขึ้น แต่ถ้าเป็นสายแกนเดี่ยวหรือว่าสาย THW เนี่ย มันจะหลุดง่ายเลยครับ เดี๋ยวสาย THW ผมสาธิตให้ดูนะครับ อันนี้เป็นสาย VF อยู่นะครับ ดีกว่าใช้ใบมีดปอกนะครับ เพราะว่าสายเก่ามันจะแข็งมาก อันนี้ผมทำลูกกลิ้งขึ้นมาใหม่นะครับ ง่ายมากครับ ไม่เสียเวลาแล้วก็ได้ราคาด้วยครับ ทีนี้ต่อไปผมจะลองทดสอบนะครับ สายแกนเดี่ยวหรือว่าสาย THW นะครับ เห็นไหมครับ สาย THW ง่ายมาก ใครที่มีเครื่องอยู่แล้วครับ ลองทำตามได้นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ